สวัสดีครับร้านอวยพรพระเครื่องครับวันนี้มีวัตถุมงคลดีๆมาแนะนำเช่นเคยครับ เป็นพระขุนแผนเสาร์ ๕นะครับรุ่นแรกของหลวงพ่อพูนวัดบ้านแพนนะครับอยุธยาครับผม สร้างในปี 2553 นะครับผม นะครับ หลวงพ่อพูนนั่นก็เป็นพระเกจิชื่อดังองค์นี้นะครับ องค์นี้เป็นตะกรุดทองคำ9ดอกนะครับผมตะกรุดทองคำ9ดอก นะครับ ทำขึ้นนะครับในประมาณปี 52 นะครับต่อ 53 นะครับ มวลสารที่สร้างก็คือ ทำจากขุนแผนกูบ้างกลางนะครับที่ชำรุด นะครับดินเหนียวใต้พระประธานพระโบสถนะครับ ดินเหนียวใต้ฐานเจดีย์เก่าสมัยกรุงศรีอยุธยาดินเหนียวที่จะสร้างพระสังกัจจายรุ่นแรกนะครับ ตลอดจนผงพุทธคุณนะครับของท่านเองแล้วก็ของหลวงพ่อสะอาดวัดเขาแก้วนะครับจังหวัดนครสวรรค์ นะครับ องค์นี้เป็นตะกรุดทองคำ9ดอกนะครับผม นะครับใต้ฐานก็จะมีนะครับ โค้ดตัวคะนะครับ คะ2ตัวนะครับแล้วก็61เดี๋ยวผมไม่เปิดให้ดูข้างล่างนะครับผมสักครู่นะเดี๋ยวถ่ายชมข้างล่าง พุทธาภิเษกเมื่อ 20 มีนาคม 2553 ผ่านไปแล้ว 12 ปีนะครับผม นะครับ นอกจากนี้ก็จะมีมวลสารเช่น นะครับแร่ถ้ำบัวแดงวังแดงนะครับชัยภูมิแร่เหล็กน้ำพีอุตรดิตถ์ในหินพระฤาษี ถ้ำจอมพลราชบุรีนะครับเขี้ยวหนุมานเขาพระงามจังหวัดลพบุรี นะครับโคตรเหล็กไหลถ้ำแฝดนะครับกาญจนบุรีแก้วโป่งคามยอดเขาบ้านนาไร่ลำปางนะครับเพชรหน้าทั่ง ยอดเขา300ยอดนะครับพัทลุงข้าวตอกพระร่วงนะครับ สุโขทัยแล้วก็ แร่หินลูกพระบาทนะครับคิชกูฏนะครับ มีโค้ดพระอยู่ข้างล่างนะครับเดี๋ยวเรามาพูดถึงนี้ก่อนนะครับประวัติของหลวงพ่อพูน นะครับท่านก็โด่งดังนะครับเรื่องของตะกรุด นะครับ ดอกไม้ทองนะครับนี่ก็ใส่ตะกรุดดอกไม้ทองไว้ ถึง9ดอก นะครับ ผมไปชมด้านหลัง ด้านหลังก็เป็นกุมารทอง นะครับแล้วก็ท่านเด่นเรื่องของ คาถาพระคาถาชินบัญชรนะครับ ท่านมีความชำนาญจัดเจนนะครับข้างล่างก็จะเป็น โค้ดพระ นะครับสองอันข้างๆแล้วก็ตรงกลางก็เป็นเลขนะครับองค์นี้หมายเลข61 สวยสดงดงามนะครับน่าใช้นะครับใครสายพระขุนแผน น่าเสาะหาไปใช้นะครับมาพร้อมกล่องเดิมๆ ขุนแผน กุมารทองเสาห้านะครับหลวงพ่อพูนวัดบ้านแพน หลวงพ่อพูนวัดบ้านแพนก็เป็นเกจิชื่อดังปัจจุบันท่านละสังขารไปแล้วนะครับผมแต่รุ่นนี้ทันท่านเสกนะครับ ท่านละสังขารไปหลายปีแล้วนะครับ ในอยุธยาสมัยก่อนก็ต้องนึกถึง รวยเพิ่มพูนก็ละสังขารทั้ง3องค์นะครับผม นะครับองค์นี้ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับสนใจติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องนะครับโทร 0969540808 หรือ 0814203001 ยังไงฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่ง แล้วท่านจะไม่พลาดทุกรายการวัตถุมงคลดีๆจากร้านอวยพรพระเครื่องขอบคุณครับสวัสดีครับ